สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า แทน <laughs> ของฝากพี่น้องจ้าของฝากจากบุมบูมาจากเชียงใหม่ ลงเครื่องมาใหม่ๆสดๆนี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าสิได้หยังแหน่ น้องกลับบ้าน ไปตั้งแต่ วันพุธ แล้วก็เพิ่งมาถึงวันนี้ ลงเครื่องมาใหม่ๆหมาดๆมาสายการบินเลยเนาะเนี่ย แอร์เอเชีย แพงบ่เนาะ <laughs> มาเบิกนำกันพี่น้องจ้า ว่าได้อะไรมาฝากยายหนิง ขอบคุณหลายๆเด้อน้องสายคนรอ ป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งแต่ละอย่าง อย่างนอนเนี่ย เดี๋ยว ต้องเบิ่งแต่ละอย่างพี่น้องจ้า โอ้พี่น้องเบิ่ง ปู ไข่ปู ไข่ปูน้ำพริกนะคะ อันนี้หนึ่งอย่างพี่น้อง หนึ่งอย่างนะคะ แล้วยายหนิงสิมัดไว้ แล้วก็มี มะแขวน ยายหนิงสิมาเฮ็ดอัน ผงหม่าล่านะคะ ผงหม่าล่า อันนี้จะเป็น น้ำปูพี่น้องตำน้ำพริก ตำส้มแล้วก็อันซุปหน่อไม้นี่จ้ะสี่กระปุก ปาด แล้วก็มีแคบหมู มาจากเชียงฮาย นี่จ้ะ ต้องเบิ่งทุกอันเนาะพี่น้องจ้ะ อันนี้จะเป็น น้ำพริกตาแดง นี่พี่น้อง กินแต่นี่ฮอดปีใหม่สิเบิดบ่นี่คือหลายแต่ของแม่ เป็นอย่างน้อเนี่ย เดี๋ยวยังจะเปิดให้ดู ขอบคุณหลายๆเด้อจากของฝาก ขึ้นเครื่องมาพี่น้องแล้วก็ไปฮับกันมาแล้วก็ซาแหน่จักหน่อยเพราะว่ารอของฝากว่าซั่น น้ำพริกบ่นี่ แซ่บคักแท้พี่น้อง ก็ อันนี้เป็นเครื่องแกง ผงฮังเล อันนี้ ถั่วเน่า ยายหนิงสิมาตำน้ำพริก แซ่บคือกันพี่น้องแล้วก็ แกงอัน แกงอีหยังเนาะคนเหนือนั่นไหม จอผักกาดโอ้ยเนาะ อันนี้หลายกว่าหมู่เด้นี่พี่น้องจ้ะ เยอะแยะ กินกับส้มตำกับน้ำพริก กินได้เบิด อันนี้อีหยังเนาะ ร้านดำลงว่าซั่น เป็นน้ำพริก น้ำพริกนุ่มนี่ล่ะพี่น้อง นี่
อันนี้พริกแดง
แล้วก็ตะแดง กินกับแคบหมู ต้องเบิ่งให้มันครบนะพี่น้องว่ามีอย่างแน่ หลายคัก ขึ้นเครื่องมาจากเชียงใหม่ก็สิหลายบาทอยู่ตัว
อืม
หมูทอด
ดำลง
ร้านดำรงนะคะ
พี่เอง
ครับ
อ๋อเพิ่งเปิดใช่ไหมเนี่ย
ใช่
สวัสดีครับผมครับ
เจ้าของงานผู้ฝากให้ยายหนิงพี่น้องจ้ะ
ครับผม พี่หนิงเปิดเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แกะดูครับผมแกะดูว่ามีอะไรบ้างแกะดูครับผม
เครื่องลาบบ่
เปล่าครับถ้าเป็นภาคเหนือเขาเรียกว่าจีนแห้ง
โอ้พี่น้องจ๊ะ
ลองแกะดูก่อนแกะดูก่อนนะพี่หนิงแกะดูก่อน
นี่สิ้นแห้ง
แกะเลยแกะเลย อันเนี้ยตั้งใจมาฝากพี่แหละ
มัน เหรอกินได้เลยไหมหรือว่าเราต้องมาทอด
กินได้เลยตั้งใจมาฝากกบเมืองศรีด้วย
โอ
จีน้หยังจีน
ขอบคุณครับ
จิ้นคือเนื้อหรือว่าหมูเนี่ยจิ้นแห้ง
จีน จีนเองไง จีนเอง
<laughs> หอมเลยนะบูม
จิ้นแห้ง ครับผม อันนี้ไฮไลท์
ไฮไลท์เหรอ
เพราะผมแพ็คเอง
โอ้
ปึ๊บ
โอ้เป็นถุงยังซี่พี่น้องจ๋า
จิ้นแห้งจิ้นแห้ง
หยำเลยหยำเลย ทุกแล้ว
แกะเลยแกะเลยกินเลย
เดี๋ยวนะ แก้วความหลุดออกซะเนาะ
โอ้
เดี๋ยวให้กบเมืองศรีกินก่อน มานี่มานี่มาเข้ากล้องนี่มานี่มานี่มาเอามานี่
ใส่เม็ดยี่หร่าเม็ดผักชี
มาเอามานี่ ไม่บะแคนไง
ล้ำ
มันสุกอ่ะ
ล้ำแต่พี่น้องจ๋า
เนื้อพี่น้อง
กินแห้ง
อืม
พี่หนิงนี่อันนี้พี่หนิงให้ FC ดูครับผม
อันนี้ก็เป็น
จับจับ
แค่หมูใหญ่
แคบหมูใหญ่พี่น้องจ๋า
อันนี้พี่หนิงให้ดู
ไส้อั่ว นี่พี่น้องจ๋า ทอด หรือว่าอบเนาะ
อบย่างก็ได้พี่ให้พริก
ย่าง อ่ะ กินกับข้าว
ครับผมนี่ไส้อั่วครับผม
นี่พี่น้อง แพงไหมเนี่ยบูมแบบเนี้ย
ชุด101อ่ะคือเนี่ย100 100 100 100 100
อ๋อจ้ะ มีแบบหลายร้านได้พี่น้องจ๋า
ครับผม
ร้านดำรงแล้วก็อันนี้บุญสิริเนาะ
ครับแต่ร้านพวกเนี้ยผมเคยไปกินตั้งแต่เด็กแล้ว
จ้ะ นี่แหละพี่น้องรีวิวให้เบิ่งของฝากเพราะว่าน้องกลับไปยามใดก็จะได้ของฝากแบบนี้จะเป็นน้ำปูหรือว่ามะแขวนยายหนิงสิเอามาเฮ็ดอัน
ครับผม
ผงหม่าล่านะคะ
แต่มีสิ่งนี้นะครับผมตั้งใจไหมพี่เลย นี่
เนี่ยชอบแบบเนี้ย
นี่ยัง
แน่ พี่หนิงครับผมแล้วก็กบเมืองศรี
อะไรเนี่ย
โอ้โห
ดองกระปู
มันปูอยู่ในนี่เป็นไข่พี่น้องจ๋ากินกับข้าวสวยข้าวเหนียวก็ได้เนาะ
มันปู
กินได้ครับผม
ร้อน <laughs> หัวโขกแล้วพี่น้อง นี่แหละจ้าของฝากจากเหนือจากเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณน้องชาย ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตามรับชมนะคะยายหนิงพาชิมกบเมืองศรีแล้วก็น้องบูมนะคะ ไปแล้วเด้อพี่น้องพอกันคลิปใหม่เนาะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม